อืมขา หอมขวานะแม่ ดอกสองดอกนี่เต็มกำมือเลยเจ้า ดอกนี้อุ้ยดูขาอย่าเห็ดเจ้าเห็ดขวางอุ้ยดอกนี้ ดอกงามมาก ดอกงามมากเลยเจ้า สวัสดีเจ้า ไป หาเห็ดกันต่อนะเจ้าหาอีกรอบหนึ่งนะเจ้าเนาะนะนี่รอบสามของวันนี้แล้วเจ้าไป นี่คำตุ้มเราหาไม่ได้พ่องละ ไปดูด้วยกัน นี่มาอีกปลาหนึ่งงัดเข้ามาเห็นปลามารุ่นว่าปลานี่เป็นจะได้นะเจ้าแต่ตีเก็บมานี่ก็ยังเป็นเห็ดผึ้งเข้าอยู่เจ้า นี่ผึ้งข้าวเหนียว ดอกนึงตั้งบนอีกสามดอกงามๆเลยเจ้าดอกสวยมาก โอ้แพนก็ว่ามันสามนะเจ้านี่มันมีซ่อน สี่ดอก อุ้ยงามๆเลย แบบขนาดกำลังพอแกงเลยเจ้า นี่ว้ายนี่ดีดอกนึง ผึ้งเทียนเจ้า ดอกนึง นี่ดอกนึง นี่คือดอกอ่ะขอดูใบไม้นะเจ้า นี่นี่ดอกเจ้า นี่ให้เป็นข้าวใหญ่ โอ้ยดอกเลย นี่สองดอกเจ้า อือหือ ฝั่งข้างในเพิ่นอีกดอกเจ้า ยาว ขึ้นขาแข็ง ดอกนี่บางครั้งกลึดๆเลยเจ้า นี่ ดอกนี้ ผึ้งข้าว หมูมันเจ้า อู้นี่ สองปุ่นทำดอกเจ้ากับบน สองดอกตั้งนี่เลย อืมดอกนึง นี่เป็นดอกเจ้า สองดอกงามๆเลย ขนาดเนี่ยมันเป็นอะไร แบบพอดีมากๆเลยเจ้า ว้ายหัวรุด โอ้ยที่เข้าอีกแล้วเห็นมีสามสี่ดอก ก็ ฝั่งนี้อุ้ยฝั่งนี้ก็มี นู่น อุ้ยนอนอยู่นี่เจ้า หนึ่งดอก นอนอยู่นี่ แต่ดอกถือว่ากำลังพอดีเลยกำลังงาม ดอกนึง โอ้ยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเพลงทำฮักนี่รุดอยู่นี่ดอก สองดอก หืมขา ทำขวานะแม่ ดอกสองดอกนี่เต็มกำมือเลยเจ้า ตัวนี้แซ่บมากนี่ ตั้งนี่ดอกเจ้าสองอุ้ยหันดอก โอ้ยดอกข้างหลังพี่น้องตอนนี้แมงกิน ดอกมันได้อยู่ แต่ขานี่บ่ได้ละ โอ้โห นี่อีกดอกนึง อืม เฮ้ย ดอกนี้อุ้ยดูขาอืม แกงนี่กรุบกรุบหวานหวานเลยเจ้า อุ้ยมันเห็ดละโงกกับเจ้านั่น อืม มีกี่ดอกดอกเดียว ดอกนึง ฟองคุณเจ้า ของขามันนะพี่น้องเลย เคลียร์เห็ดเจ้าเห็ดขวางโอ้ยดอกนี้ ดอกงามมาก อีกจุ่มหนึ่งเจ้า บาน เดี๋ยวคัดดอกที่มันบานแข็งนะเจ้า เห็ดเป็นเทียน ดอกนี้ก็ได้ มุมเดียวกันเจ้า ดอกนี้ โอ้ย โอ้ยเห็นละโงกเจ้าละโงกแดง โอ้ยสองดอกอ่ะ โอ้ยสองดอก พึ่ง ขาคนเหมือนเดิม นี่เพิ่งชนิดนี้ก็ลายนะเจ้า พอให้เพิ่งเข้าเลย เอาดอก ดอกที่มันแข็งๆนะเจ้า นี่เห็ดระโงก อุ้ยดอก พี่น้อง งาม ฝนก็ไล่มาละ เทียน นี่ฝั่งนี้เจ้า ดอกงามมากเลยเจ้า โอ้พี่น้อง นี่หาเต็มถุงเจ้าให้บ่าวไทยบ้านมาให้แล้วเจ้า โอ้ เป็นได้ โอ้ย เอา โอ้ยตึงตะกร้าตึงถุงเจ้า นี่
หุ่น
ว่าเนี่ยของแพงเจ้า อีกถุงแยกไปเก็บคนเดียว
โอ้
มา ฮ่า
เต็มถุงอะไรเงี้ย
ฮ่า บอเดอร์เจ้ามีพอมีเห็ดเจ้านี่
อืม
มีแต่เห็ดผึ้งเนาะเห็ดผึ้งเข้าล้วนๆเห็ดผึ้งหวานเลยอันนี้ที่ของแพงได้นะเจ้าเนี่ยได้ถุง
จะเห็ดพึ่งเข้า
เห็ดผึ้งเข้าผึ้งหวานเหมือนกัน
นี่ผึ้งนกยูงก็มีสามดอก
ว้านกยูงแหม
งามเลย
ฮ่าเอาละ ฮ่า อ่ะเอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้าขอฝากคลิปเพียงตัวอีเจ้าเนาะขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปวันนี้มากับความมันจริงๆเลยนะ อ่ะที่แม่ลาน้อยแม่ฮ่องสอนนะเจ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ถูกใจจริงๆเฮ็ดวันนี้
โอ้เห็ดพึ่งเขา เจอดอกนี้ไงกูนะ
งามงาม
นี่
อาจถูกใจขนาด
นี่
เห็ดผึ้งเจ้า ผลงานวันนี้หาวันเดียวเจ้า เห็ดผึ้งเข้าล้วนๆเลย โอ้ ยายกองโอ้โหเลย อือหือเจ้าเห็ดผึ้งเข้าใหญ่ดอกงามๆหวานๆเลย